สวัสดีพี่น้องเดี๋ยวสิตำพริก ขัวพริกขัวตะไคร้ขัวหอมสิ
ใส่หลายปานใดนั่น
สิบองปลาแดก เฮ็ดปลาแดกบอง
ใส่หลายแท้
ตำไว้
ทำไว้หลาย
มันได้ขัวขัวเทียเดียว ตำพริกไว้แล้วก็ เอา กระเทียมขัว
ๆยับเข้าไปอีกแน่
หอมขัวตะไคร้ขัว ใบมะกรูดขัว ขัวสุกอย่างขัวให้มันหอมแล้วก็เอามาตำ ใส่ปลาแดก ปลาแดกยังไม่ได้หามาเลย ตำพริกก่อน แล้วปลาแดกบองส่งไปให้ลูกชายกิน ลูกชายอยาก ขัวพริกเอาเกียใส่น้ำเด้มันจังบ่สมัคร
ใส่เกียร์แล้วนั่น
ใส่ช้อนขัว
โอ้ แหลกไวเว้ย
ตอนขัวก็เอาเกียร์โห้ยลงไปในกระทะ
เป็นหยังต้องคั่วเครื่องบองปลาแดกนี่
ขัวเฮ็ดให้มันแซ่บ
โอ้หอมอีหลีว่ะตำบ่ทันแล้วยังหอม
บองปลาแดกคันบ่ขัว
มันเก็บไว้ได้นานไหม
มันก็บ่แซ่บเก็บไว้ได้เดือนเป็นเดือน
ถ้าบ่คั่วเก็บได้บ่
คันบ่ขัวมันเก็บไว้บ่ได้โดน ต้องขัวทุกอย่างมันค่อยเก็บไว้ได้โดนหิวยามไหนก็เอามากิน
อืม
ส่งไปไหนก็ได้
กินยามไหนก็แซ่บคือเก่าติ
นี่สิ เออนี่สิส่งไปให้ลูกลูกชาย ก็สิให้แจกเพื่อนบ้านกินแน่
เพื่อนเพื่อนคนไหนอยากได้คอมเมนต์ไว้เลยเนาะ
อืม
ใครอยากได้แน่
บ่ต้องเว้า
<laughs>
<laughs> มันสิบ่พอกัน
เอ้าจะมีคนมาคอมเมนต์บ่น่ะ
ตำพริกแหลกแล้วก็ตำ ปลาแดกเอาเป็นโตเด้บ่ได้เอาเป็นบ่ได้สับเด้อ
แล้วแต่มัก
อยากยามใดเอามาใส่กินเลย
ถ้าถ้าสับก็เฮ็ดสูตรเดียวกันติแต่ว่าไปสับก่อน
เออ อืมสับก็เฮ็ดสูตรนี่แต่ว่าสับให้มันมุนก่อน
อืมข้าวเดียวหอมห่วยห่วย ใส่หมดเลยติ ยังแบ่งไว้
หืม หยัง
บักพริกใส่หมด
พริกเอาไว้
ติ โอ้บักพริก
ใส่เบิดนี่จะกินได้ดี
บักพริกพริกตำเองคั่วเอง
อืม พริกตำเองคั่วเองมันก็ได้กินดน
มันหอม
ตำให้มันแหลกๆ อันนี้มันไม่ได้ตากแดด ตากแดดจัก จักชั่วโมงหนึ่งจึงเอามาตำนี่เห็ดหากรนั่น แดดหอดเม็ดนี่ คั่วตากแดดชั่วโมงหนึ่งก็เอามาตำ
คั่วบ่คั่วแล้วก็ไปตากอีกนะ
คั่ว คั่วแล้วก็ตากแดดจักชั่วโมงหนึ่งจึงเอามาตำอันนี้
เอาเขาบ่ฮู้ว่าเฮากินปลาแดกโอ้เฮากินพริกคั่วเองเด้นี่ โอ้ฉันพอมันแซ่บ
พริกบ่ พริกซื้อเขาน่ะมันบ่แซ่บจักเขาตำแต่มือมันเหม็นอับๆ
นานแล้ว
ชั่วเขาสิขายได้ มันบ่คือเฮาเฮ็ดเอาเอง เฮาเฮ็ดเอาเองเฮาก็กินเบิดแล้วเฮาก็คั่วใหม่
ตำมือพร้อม
คันมันบ่ฟ้าวตากแดดก่อนนี่มันฟ้าว
ตำมือบ่ปั่นเลยนะ
หึ
บ่ใส่เครื่องเนาะใส่มือเลยเนาะ
บ่ ใส่มือเลย ใส่เคียงบ่เป็นเคียงก็มีใส่ยายใส่บ่เป็น ยายย่านไฟสด
เอาละอย่าตำดีหลาย
นี่อย่างไรมันคืออันนี้อันนี้แซ่บเด้นี่
มาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนี่ ขิง โอ้บ่มี <laughs> ข่าข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดง ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
เท่านี้นะ
อืม
แล้วก็บักพริกแล้วก็ปลาแดก
อืม
แต่ว่าทุกอย่างเอาไปคั่ว
น้ำมะขาม
อ๋อน้ำมะขาม เอาไปคั่วเรียบร้อยก็มาตำ มันแห้งดีเด้ถ้าคั่วเด้อถ้าแบบว่า เอ่อหอมกระเทียม ข่าถ้ามันสดนี่มันจะแบบว่ามันชื้นมันเก็บไว้ได้ไม่นานถ้าแบบว่าคั่วแล้วมันจะไม่มีความชื้นแล้วมันก็จะเพิ่มความหอมด้วย อีหยังก็ตามที่มันชื้นนี่
แหลกแล้วเราก็เก็บไว้มันบ่แหลกปานไหนซ้ำ
อีหยังก็ตามที่มันชื้นนี่มันเก็บบ่ได้
สร้างเนาะ
เออ สร้างตำเองจะเอายีแหลกปานไหนมัน เอาละเออนั่นน่ะ
พริก
น้ำบักขามอยู่ในบ่น้ำบักขาม
พริก น้ำมะขามแช่ไว้อยู่ในบ้าน
เตะแช่ไว้แล้วนะ
เอาน้ำต้มแช่ บ่ได้เอาน้ำดิบเด้
พุ่น
ปลาแดกมันค่อยได้กินดน
คนพิถีพิถันเฮ็ดอีหยังก็ทำบ่ธรรมดา เฮ็ดอีหยังต้องเลิศที่สุด
บองปลาแดกซื่อๆก็เป็นมือพุ่นเด้
เออ ต้องเลิศ
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดคราวเดียวเด้
ต้องเป็นคนที่แบบไม่ทั่ว
บ่ได้เฮ็ดกระลวดกระลาดเด้
เออ อย่ามาแบบทั่วไปไม่ได้ เฮ็ดดีล้างดีๆก่อนมาคั่ว
ก่อนสิคั่วก็เอาไปล้างน้ำซาวใส่กระทะ
เออ
ก่อน
ตามแล้ว เขาสอบเคียกินตะเคียงมันตัว มันแสบ
ให้มันป่นๆค่อยหากินง่าย คันพ่อใหญ่เลาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็
ลูกๆหลานๆก็สิมักได้สูตรคุณยายนี่ มันของแท้เนาะ <laughs> โอ้ไปจามแล้วบัดนี้
บ่มีคนกล้าเฮ็ดบ่มีคนเฮ็ดกินดอก มัน
เป็นหยัง
มันดนมันเมื่อย
ลูกๆหลานๆ
ลูกลูกหลานบ่มีคนเฮ็ดดอกซุมื้อนี้
ใบมะกรูดกับขัวนะ
อืม ขั่วมันจังหอม
หอมอีหลีนี่นั่งอยู่นี่โอ้ยหอมสุอย่างเลย ไม่ให้ใส่ปลาแดกเลยนี่หอมเคียงหอม หอมข่าตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง
ลุงปอมนี่เลียมือพุ่นแหละ <laughs>
<laughs>
บองปลาแดกกินดนของสดบ่ใส่เด้มันเสีย
ปลาแดกก็ต้องเป็นปลาแดกที่เป็นแล้ว
อืม
ปลาแดกก็ต้องเป็นปลาแดกจากของที่ภูมิใจนำเสนอ ภูมิใจนำเสนอตั้งแต่ขั้นตอนไปหาจับปลาเอาเองเอามาเฮ็ดปลาแดกเอาเอง <laughs> ที่หลังอันลูกๆหลานๆอยากเบิ่งวิธีเฮ็ดปลาแดกของคุณยายเด้อ
อืมเดี๋ยวให้เบิ่ง
คลิปหน้าเด้อ
ให้เบิ่งดอกคลิปหน้า เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวคือบ่ไปถ่ายมาแต่ไปหาปลาโหลด
พอแล้วหยุดไว้ก่อน
อ่าสต็อปบายไปเอาปลาแดกก็ไปเอาน้ำมะขามเปียกเดี๋ยวบัดนี้
เออ แบบ หนึ่งสองสามปรุงปลาแดก ก็ต้องตำ ปลาแดกหอมหอม แต่โตโตคนนี้อยาก จีกเลย
เอาจังสีเลยนะ
อืม ก็ใส่อันนี้ลงสิใส่ให้เบิ่ง
โอ้
ใส่เคียงลง จึบ
เคียงนี่สุดยอดหอมพ่อบอเครื่อง
ก็ ค่อยดูหน้าตา มันจะเคียงบ่พอเอาออกอีก
<laughs> ออกไกลเลย <laughs> สูตรเดาโอ้สูตรกะ
มันบ่ได้ตวงใส่ นี่ก็น้ำ น้ำมะขาม อย่างนั้นสมแห้ง นี่ก็บักพริก
พริกตำมังหันเนี่ย ใจน้ำกลนติดเดี๋ยวนี้
ก็ใส่จังซี่ล่ะ นี่เราของ นี่ก็ผงชูรส
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่สิใส่ยันเขาบ่แซ่บ
เพราะว่าเฮ็ดให้คนอื่น ถึงปากคนอื่นก็ต้องใส่ โอ้ย โอ้น้ำลายแตกเลยว่ะโอ้ เสียงกลิ่นโอ้ยบ่อยากสิพากบรรยายบ่ถูกเลยพี่น้องเอ้ย หอมแห้งเครื่องหอมปลาแดกก็หอม ปาด
ปลาแดกก็หอมหอมใกล้สิเบิดแล้วเซาเฮ็ดก่อนบัดนี้ ย่านบ่มุม
โอ้น้ำลายสออีกคนถ่ายกล้องจังไดน้ำลายสอ
มันหอมเนาะ
โอ้
หอมค่ะเอาอีกบ่นอปลาแดก
ป๊าดพริกก็หอม หอมซุอย่างบ่บ่เอาดอกซิมเบิ่งก่อน
ซิมให้แหน่ สมบ่
ฮะ
บ่ต้องให้มันสมแห้งมันจืดปลาแดก
แซ่บ พอแล้ว
ลุงป้อมเรากินเผ็ด
อืม ใส่ขามอีกบ่
จักสม
ซิมมึง
สมบ่ครับ
เพิ่นซิมมึงเขาบ่ฮู้คือกัน เขากินอิหยังก็แซ่บ
เขาก็เฮ็ดจั่งซี้แหละปลาแดกบอง
อืมเครื่องไหม
ปลาแดกบองแซ่บเฮ็ดแบบนี้
ตะไคร้ตีในปากอือหือตีกันจุบจับจุบจับ
หอมในปากจุบจับจุบจับนั่นบ่
เออ อืม ใส่บักขาม
ใส่มะขามลงไปอีก
ของสิแซ่บนี่ต้องเฮ็ดไปซิมไป
โอ้แซ่บอีหลี
เอ้าบ่สิเว้าเล่นติ
แซ่บ
คนคน มันหอมเนาะ
อืม ยายหมวยถามซุมื้อ เมื่อไหร่จะทำปลาร้ามาให้กินเพิ่นว่า
เจ้าเฮ็ดแซ่บเนาะ
เอาอีกบ่ กระปุกนี่ก็พอแล้วเนาะ
อืม เลิศ
ไปให้ลุงป้อม จำข้าวเหนียว เอาตัวนี้ดอก
เต็มบ่ปุกนั่นปุกนี้มันหน่อยเด้ อ่ะใส่กระปุกแล้วบัดเนี่ย
ใส่กระปุกหน่อยกระปุกใหญ่
ปุกใหญ่ปุกเดียว
เราสิเอาอัน อันนั้นหกอัน
อะไร
ยา
อู้ อ๋อตักมาอ่างกล้องนะแม่เนาะ โอ้ยตามภาษายูทูบเบอร์เนี่ยแม่เนาะเออ
เอายังสูงเอายังต่ำ
เออนั่นน่ะเออนั่นน่ะเออ ยูทูบเบอร์เขาก็จังสั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย
เออ ทดใจกล้องกับพอง
ปลาแดกมันแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
มันเป็ด
<laughs>
โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
ปลาแดกมันแซ่บ แต่ของจะไว้จีกันตัวหนึ่ง
นั่นใส่กระปุกไงมันบ่พอนั่นมันบ่เต็มปุกนั่น
เอาปรุงหน่อยไปยังกัน
เออ
เนาะ
เออ
มันก็สิอัดเนาะ
มันก็ยังอัด มันก็จังของแท้ สุดยอดเลยว่ะ แซ่บฮอตหูคอหูปาก แต่จุบจับจุบจับ
โอ้ยตั้งครึ่งหม้อยังบ่เต็มเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่แก้มือใหม่ยูทูบเบอร์มือใหม่ยังสิแหละพี่น้อง <laughs> นั่นแหละความลงคือ นี่แหละมันจังของแท้
โอ้ยแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
อืมอันนั้นเอาเขาลงไปคลุกเลยเนี่ย
เออ ขนาดเลยด้วย
อืม เอามานี่
ไปปอมโทรมามื้อนั้นโอ้
เอามานี่ได้ภาพสัดๆแล้วคุณผู้ชม
ยแซ่บคักแซ่บคัก
เออนั่นซูมซูม อืม
แต่ว่าข่อยบ่รับเฮ็ดข่อยเมื่อย
โอ้
ซั่วสิหาตะไคร้หาข่า
คันบ่พิเศษอีหลีบ่เฮ็ดให้วะ
บ่ มันเฮ็ดเมื่อยเฮ็ดเบิดมื้อแหม
คันบ่ คันบ่แม่นพ่อใหญ่เอียดกับพ่อใหญ่ป้อมบ่เฮ็ดให้เด้อวะ
บ่ เฮ็ดส่งไปให้ลูกเขยแล้วรอบหนึ่ง
อดีตลูกเขยเว้าถูกใจแนวไหนน้อ
เคยว่าอยากกินฝีมือแม่มันแซ่บแล้วบอกเจ้าหนึ่งแล้วบ่ได้เฮ็ด
อืม โอ้ ยบ่มีไผ ย่องกินซ้ำพ่อใหญ่เอียดอีกแล้ว
เอาถ้วยมาให้แม่โอบเลยไป
ลูกเขยว่าเฮ็ดแซ่บฟ้าวเฮ็ดตึงตัง เอาปิดคลิปบัดนี้ อ้างคุณผู้ชมเบิ่งในเอากับโถกับปุกก็มาอ้างเบิ่ง
ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดตดวังหันนี่
คนเฮ็ดปลาแดกนี่ตดพร้อม
เอาปิดคลิปบ๊ายบายโอ้งามเว้ย
เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
น้ำกับมันไม่จากน้ำปลาแดกเท่านั้น
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยาย
จำบึบจำบึบ
ยายบี้ Channel เนี่ยเด้อ
บองปลาแดกต่อนนะคะ
เฮ็ดปลาแดกต่อนอย่างอร่อย
ปลาร้าสับที่ไม่สับปลาร้าบองที่เป็นตอน จะตั้งชื่อคลิปไว้จังไหนดีพี่น้องซอยกันคิดเบิ้ง <laughs> ปลาร้าสับที่บ่สับเป็นบ่ภาษาไทย
ปลาร้าทรงเคียง
เออปลาร้าทรงเครื่องบ่
เออเขาเอิ้นปลาร้าทรงเครื่อง
เออ ปลาร้าตอนไหม
เออปลาร้าตอนทรงเครื่องเป็นตอนเป็นตอน เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่นี่
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะนี่
ตอน เวลากินเราก็เอาตอนมันออกมากินทีละตอนก็ได้
แล้วก็จำจำ
มีข้าวเหนียวก็จ้ำมีข้าวเจ้าก็
คลุกเลย
คลุกเลย
จำหัวแปดหัวแปร โอ้หอมเว้ย อ่ะปิดแล้วปิดแล้วอ่ะปิด
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ยายบี้ Channel เนี่ยเด้อจ้า
กดไลค์กดแชร์กดอีหยังอีก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
โอเค อ่ะปิดกระปุกบัดนี้ปิดกระปุก
ปิงปิงปิดกระปุกปั๊บ
บ๊ายบาย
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 ผู้ใดตด
บ่ได้ตดดอกเศร้าหรอ
<laughs> ให้ชอบปิดคลิปแล้วก็เจ้าตดนะ
มัน ออกเองเนาะ
<laughs>